โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง J-Play นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมนะครับเอาไว้สำหรับเล่น FreeFire บนคอมแบบลื่นๆเลยนะครับ ซึ่งเคยเป็นไหมครับผมสำหรับใครที่ไปดูตาม YouTube นะครับผม คนที่เขาสอนโหลดโปรแกรมอ่าอย่างเช่น BlueStacks เนี่ย BlueStacks เวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้ที่บอกว่าดีโหลดมาแล้วอ่าเล่นลื่นๆอ่าตั้งค่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมพอเรามาทำเองคือมันทำไมมันไม่ลื่นเหมือนเขาวะเออนะครับผมเคยเป็นกันไหมเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใครเชิญมาวะอันนี้หลานผมเองนะคือทำไมมันไม่ลื่นเหมือนเขาอ่ะเออนะครับผมก็อันนี้ผมว่าน่าจะเจอกันสำหรับใครที่อ่าอยากจะเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับน่าจะเจอกันเยอะแหละนะครับผมทีนี้ BlueStacks นะฮะเป็นโปรแกรมที่อ่าคนดังเขาเล่นกันนะครับพวกอ่าอ่ายูทูบเบอร์ต่างๆทั้งหลายแหลกนะครับผมทีนี้หลายคนก็ไปหามาแบบสอนดาวน์โหลดเวอร์ชันของอ่าคนดังเวอร์ชันของอ่าคนนู้นคนนี้นะครับผมพอโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาเล่นเองแม่งก็ยัง lag กระตุกอยู่ดีนะครับทีนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับคือทำไมอ่าคนดังหรือยูทูบเบอร์ที่เขาอ่า cast เกมเนี่ยทำไมเขาถึงเล่นเกมแล้วมันไม่กระตุกทำไมมันถึงลากหัวได้แม่นๆนะครับซึ่งซึ่งทุกคนฟังคำนี้ไว้นะฮะคอมเราเนี่ยราคาหลักหมื่นหลักพันนะฮะแต่คอมยูทูบเบอร์เนี่ยราคาหลักแสนนะครับผมเออคือมึงจะเอาคอมหลักหมื่นหลักพันเนี่ยไปเทียบกับหลักแสนคือมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาเล่นโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าด้วยนะฮะและที่สำคัญเลยก็คือคอมเขาเนี่ยราคาหลักแสนเว้ยคือเอาเอาเอาที่ว่าคอมมึงเล่นได้ก็พอแล้วนะครับเอออย่าไปเทียบอะไรกับยูทูบเบอร์นะครับผมซึ่งมันคนละเรื่องนะฮะต่อมาครับผมโปรแกรมที่เอาไว้เล่นอ่า Free Fire แบบลื่นๆในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีน้อยนะครับมันมีน้อยซึ่งผมโหลดมาหมดแล้วนะครับผมคนที่บอกว่าโปรแกรม BlueStacks เวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้อ่าเล่นแล้วดีเล่นแล้วไม่กระตุกเล่นแล้วลื่นนะครับผมก็ไปโหลดมาหมดแล้วตั้งค่าอย่างนู้นอย่างนี้ปรับค่าอ่า เอฟ พี ไอ สูง เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอย่างงู้นอย่างนี้คือผมลองมาหมดแล้วนะครับคือพอมาเล่นเองคือมันมันไม่ได้อย่างที่แบบเหมือนเหมือนเขาอ่ะเออนะครับผมผมมาเจอโปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่าลื่นสุดและดีสุดแล้วที่ผมเจอมานะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นกันมากับโปรแกรมอ่าเล่นเกม Android ของคอมพิวเตอร์ก็คืออาการเมาส์หลอนปุ่มเพี้ยนนะครับซึ่งอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกโปรแกรมเลยคือมันน้อยอ่ะโปรแกรมที่จะเล่นแล้วไม่กระตุกเล่นแล้วปุ่มไม่เพี้ยนนะครับผมแต่มันจะมีสักกี่โปรแกรมที่เล่นแล้วกระตุกแต่ว่ากระตุกน้อยเมาส์หลอนแต่ว่าหลอนน้อยคือนานๆเป็นทีอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งโปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่าลื่นมากดูนะเนี่ยหันซ้ายหันขวาครับดูค่า เอฟ พี เอส ครับผมเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรสูงครับผมเอาเพียงแค่หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมวิ่งอยู่แค่นี้ครับผมอ่าเห็นไหมฮะห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้แหละนะฮะบางครั้งก็ขึ้นหกสิบสองเลยนะนะครับผมและเนี่ยดูฮะลื่นๆเลยครับผมบอกเลยว่าลื่นมากๆนะครับผมซึ่งเป็นเป็นโปรแกรมที่ผมบอกเลยว่าเขาทำมาแบบเพื่อคอมสเปคต่ำเลยอะ BlueStacks ที่เขาอ่าใช้ตัว root root อ่าเฟรมให้มันดันเฟรมถึง เก้าสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยผมก็ลองมาหมดแล้วนะครับ เก้าสิบ เอฟ พี เอส แล้วผมลองเปรียบเทียบนะครับกับโปรแกรมเนี้ย หกสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้ลื่นกว่าครับ หกสิบ ลื่นกว่า เก้าสิบ เอฟ พี เอส คือแปลกไหม นะฮะโอเคพูดมามากแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามันคือโปรแกรมอะไรนะครับมันก็คือโปรแกรมนี้เลยนะฮะอ่านี่เลยครับผมไหนอะ เออนี่ครับผมเกมลูปครับผมซึ่งผมพูดชื่อขึ้นเนี่ยน่าจะอ๋อน่าจะรู้จักกันนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้ก็มีคนนิยมเล่นอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ฮิตหรือโด่งดังเท่ากับพวก แอล ดี Player Nox Security หรือแม้กระทั่ง BlueStacks พวกนั้นมันจะดังมากกว่านะครับมีคนเล่นมากกว่าแต่ว่าโปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปโหลดหลายเวอร์ชันให้มันยุ่งยากปวดหัวปวดสมองนะครับโหลดเวอร์ชันเดียวเปิดมาเล่นได้เลยนะครับและที่สำคัญดูฮะลื่นหัวแตกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าก่อนนะครับตั้งค่าเนี่ยนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากครับโปรแกรมนี้มันลื่นอยู่แล้วนะฮะ ก็มาที่สามขีดด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับอ่าตั้งค่านะครับผมตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปเราไม่ต้องมายุ่งอะไรมันให้มากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษานะครับใครที่โหลดมาแล้วเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นผีอะไรเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นไทยนะครับจะได้รู้เรื่องนะทุกคนต่อมาก็คือระบบตรงนี้คือจุดที่เราจะต้องตั้งค่านะครับตรงนี้ครับมันเป็นระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับผมให้เราปรับเป็นโหมดอัจฉริยะสำหรับคอมสเปคต่ำนะครับแต่ใครที่มีคอมสเปคสูงๆเนี่ยก็ปรับไปเลย DirectX DirectX บวกนะครับผมปรับไปเลยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เราจะติ๊กนะครับผมติ๊กอะไรก็ติ๊กไปนะครับใครที่อยากติ๊กเหมือนผมก็ติ๊กได้นะครับผมมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็ลองลองดูกันก่อนนะใครที่ติ๊กแบบเต็มเลยเนี่ยแล้วไปเล่นแล้วมันกระตุกเนี่ยก็มาปิดก็ได้นะครับ ต่อมาดูความละเอียดครับความละเอียดเนี่ยจะมีสมดุลสูงสุดแล้วก็ปิดนะครับให้เราปิดไปเลยนะครับเพราะว่าภาพมันก็สวยอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคอมสูงสุดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เด็ถ้าเกิดว่าคอมอ่าสเปคสูงๆเนี่ยก็เปิดแบบอุ้ยพูดอะไรของกูวะ ก็ปรับเป็นอ่าสูงสุดไปเลยนะครับผมอ่าต่อมาหน่วยความจำตรงนี้นะครับผมคอมสเปคสูงๆเขาก็จะมักปรับเป็นสูงไปเลยเนี่ย แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอ็ม บี นะฮะ แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัตินะครับผมอ่าคอมสเปคต่ำนะ แล้วก็ต่อมาความละเอียดนะครับผมปรับค่าต่ำสุดเลยจะลื่นที่สุดนะครับต่ำสุดจะลื่นที่สุดจำเอาไว้นะครับผมต่อมาค่า ดี พี ไอ นะครับตรงนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับใครที่ชอบช้าๆก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมเร็วขึ้นมาหน่อยปานกลางแล้วก็สูงสุดนะครับผมจะเอาอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบก็พอนะครับไว้ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับผมอุปกรณ์อะไรเนี่ยนะครับผมสอง สอง สองช่องเนี่ยนะผมไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับคือตั้งค่าภายนอกก็จะมีประมาณนี้ต่อมามาดูตั้งค่าเกมกันบ้างนะครับตั้งค่าเกมผมก็จะตั้งแบบง่ายๆนะครับผมก็วิธีการตั้งค่าในเกมก็ปรับขั้นสูงนะครับผมแล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงเลยนะครับมันจะทำให้เกมเราลื่นนะครับต่อมาก็เป็นอ่าโหมด Shadow ตรงนี้เราไม่ต้องเปิดนะครับสำหรับใครที่คอมแรงอยู่แล้วก็เปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็ระดับความคมชัดผมก็จะปิดไว้นะครับมันจะเล่นได้ลื่นกว่านะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการตอบสนองต่างๆนะครับผมใครที่ชอบเมาส์แบบเร็วๆเนี่ยตรงนี้ปรับเป็น มองรอบๆเนี่ยเป็นร้อยไปเลยนะปรับร้อยไปเลยนะครับส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันนะครับเป็นค่ามาตรฐานเลยนะมาการควบคุมนะครับผมอ่าเราก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่จะปรับตามผมก็ปรับได้นะปกติมันก็เป็นค่ามาตรฐานมันแหละนะไม่ต้องปรับอะไรมันเยอะนะครับผมอ่าปุ่มซ้ายเนี่ยก็กดเป็นแสดงตลอดแล้วก็ปุ่มช่วยเล็งก็กดไปนะครับมาดูการควบคุมนะครับผมอ่าปุ่มผมก็จะแต่งประมาณนี้ผมก็จะแต่งประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่อยากให้หน้าจอเรามันรกรุงรังนะครับก็ปรับอ่าปุ่มให้มันอ่าความโปร่งใสให้สุดเลยนะครับผมอ่าผมก็จะปรับอยู่ประมาณนี้เนาะตรงนี้แล้วแต่ความถนัดของใครแต่ละคนเลยนะครับเพราะว่าความถนัดของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะต่อมาครับต่อมาก็มาดูปุ่มในเกมกันบ้างเฮ้ยไม่ใช่ดิปุ่มในโปรแกรมเออช่วงนี้ลิ้นพันมันเป็นอะไรไม่รู้นะอ่าให้เราติ๊กคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะอ่าปรับหรือตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับผมอ่า ก็ทุกคนก็เซตค่าตามความต้องการเลยทีนี้โปรแกรมนี้มันจะมีความหลอนนิดๆหนึ่งก็คืออ่าเวลาเราจะเปิดกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมาเนี้ยมันจะต่อจากอ่าระเบิดขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่ใช่เดี๋ยวมันจะต่อจากกล่องยาขึ้นไปให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนอ่าปุ่มควบคุมเนี่ยปุ่มวิ่งปุ่มเดินให้เราอ่าเลื่อนลงมาสุดๆมุมตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยสุดมุมตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ระเบิดหรือไอวอลเนี่ยให้เราเลื่อนมาแทนปุ่มอ่าเอ่อคือแทนพื้นที่ของอ่ากระเป๋านะฮะ ส่วนกระเป๋าเนี่ยให้เราลากลงมาติดชิดขอบตรงนี้เลยนะครับให้มาเชิญว่าให้เราเลื่อนลงมาติดชิดขอบตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเวลาเราจะเปิดเนี่ยสมมติว่าผมตั้งค่าเป็นปุ่มแท็บใช่ไหม มันจะชอบดึงตัวเนี่ยมันจะดึงกันกับไอตัวเดินตัววิ่งเนี่ยนะครับผมผมลองวางหมดแล้วตามมุมต่างๆคือมันก็ยังดึงกันนะครับแต่ว่าเราลากออกมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่ดึงกันทำตามได้นะครับใครที่เจอปัญหาแบบผมนะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ตั้งค่าแค่เพียงนิดเดียวนะครับก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับอะไรครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนที่หายไปเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์กว่าๆเลยเนี่ยเนี่ยก็ช่วงนี้นะครับพายุเข้าแล้วก็มันเป็นช่วงทำไร่ทำนานะครับผมก็ภารกิจที่บ้านก็เยอะนะครับก็ อ่าไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ มาทำคลิปให้แบบหายคิดถึงทุกคนสักนิดนึงนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้คือโปรแกรมอัดหน้าจอผมเนี่ยมันมีปัญหานะครับคือถ้าผมอัดเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้นะมันจะกระตุกนะฮะซึ่งเดี๋ยวถ้าผมแก้ปัญหามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาอัดคลิปเล่นให้ดูบนคอมแบบลื่นๆเลยนะครับผมอ่ะดูแค่นี้ก็น่าจะรู้นะมันลื่นนะทุกคนเนี่ยเห็นนะฮะ อ่า อ่าประมาณนี้เลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอ่า ก็ ผมก็มาทำคลิปนะครับผมเพื่อคือแบบมันไม่มีคลิปลงจริงอ่ะนะครับช่วงนี้นะครับผมคือมันแล้งนะเออแล้วก็ไม่มีโปรเจกต์อะไรในการทำคลิปเลยนะครับก็กลัวว่าทุกคนจะหายไปจากผมนะฮะก็ โอเคก็ลาไปก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมกดให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับผมจะมาแจกเพชรจำนวนรางวัลละ หนึ่งพัน เพชรนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมว่าไม่ไม่นานเกินรอนะถ้าทุกคนช่วยกันนะครับผมผมลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับผม